ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ ก็วันนี้วิชาสังคมศึกษานะคะ ศาสนาและวัฒนธรรม ก็คุณครูน้ำทิพย์เพ็งกลางนะคะ ก็ยังเป็นคุณครูคนเดิมเนาะ เราจะเจออาทิตย์นี้มันเป็นสัปดาห์ที่14แล้วนะคะ นักเรียนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เรียนเราเจอกันมา14ครั้งแล้วไม่น่าเชื่อเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวคุณครูขอ แจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ ข้อ1นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนแล้วนักเรียนสามารถอธิบายหลักของการกราบได้ถูกต้องนะคะ ข้อ2ก็คือสามารถปฏิบัติตามหลักของการกราบได้ถูกต้อง และข้อ3เห็นความสำคัญของมารยาทการกราบ จะสังเกตว่าจากจุดประสงค์เนี่ย การเรียนรู้เนี่ยนักเรียนจะต้องได้เรียนเรื่องของการกราบ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อชั่วโมงที่แล้วนักเรียนเรื่องไหว้สวยใช่ไหมคะ งั้นมาชั่วโมงนี้เป็นเรื่องของการกราบ ใช่ไหม มาทบทวนนิดนึงนะคะ ไหว้สวย การไหว้เป็นการแสดงความเคารพโดยการไหว้ ซึ่งถือว่าเป็นวัฒนธรรมไทย เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย แสดงให้เห็นถึงอุปนิสัยของคนไทยที่มีความเคารพอ่อมน้อมต่อผู้อาวุโส คำว่าผู้อาวุโสก็หมายถึงบุคคลที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ ที่เราเรียนไปการไหว้มี3ระดับใช่ไหม ก็คือไหว้พระ ไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส และก็ระดับที่3เป็นการไหว้บุคคลทั่วไปที่เราเคารพนับถือ หรือผู้ที่มีอายุมากกว่าเราเล็กน้อย ซึ่งรวมถึงไหว้บุคคลที่มีอายุเท่าเรา เช่นเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนไทยวัฒนธรรมไทยนั้นการไหว้ถือว่าเป็นสิ่งดีงามที่ชาวโลกนั้นยอมรับ เพราะว่ามันสวยงามมากเลยนักเรียน ก่อนอื่นมานักเรียนดู แน่นอนคือการกราบที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เรียนดูภาพนี้นะคะ แน่นอนอันนี้คือกราบพระนะคะ ภาพกราบพระเด็กผู้ชายคนนี้ กำลังกราบพระดูลักษณะการกราบของเด็กผู้ชายนี้นะคะ กราบพี่สองคนนี้เป็นกราบผู้ใหญ่ นักเรียนดูลักษณะการกราบของพี่ทั้งสองคนนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน ลักษณะการกราบภาพทั้งสองภาพ เรียนคิดว่ามันมีความต่างกันอย่างไร เรียนตอบได้ไหม ตอบ ให้คุณพ่อคุณแม่ตอบให้ผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านได้ยินเลย เราจะดูซิมันต่างกันยังไง แล้วลองตอบนะคะ ตอบได้แล้วใช่ไหม ผิดหรือถูกไม่เป็นไร เราลองมาพิจารณาดูนะคะ ก่อนอื่นมาดูก่อนกราบพระ นักเรียนก็คงทราบแล้วว่า เราเคยเรียนไปแล้วว่ากราบพระเป็นการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ ซึ่งเราจะกราบทั้งหมด3ครั้ง และเป็นการกราบแบบแบมือนะคะ อย่าง น้องผู้ชายคนเมื่อสักครู่ เขาเรียกว่าการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ สำหรับการกราบผู้ใหญ่เป็นการกราบผู้ที่มีพระคุณและผู้ที่มีอายุมากกว่าเรานะคะจะกราบเป็นแค่1ครั้งนะ1ครั้งเท่านั้นและก็ไม่แบมือด้วยนะคะ มารยาทการกราบดังนั้นการกราบจะมี2แบบก็คือแบบที่1คือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ที่บอกแล้วเมื่อสักครู่เป็นการกราบพระ แบบที่2เป็นการกราบผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ชาวพุทธแสดงความเคารพพระรัตนตรัยด้วยการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์โดยให้อวัยวะทั้ง5คือมีเข่า2มือและศอกข้อศอกอีก2แล้วก็หน้าผากอีก1จรดกับพื้นนะคะอวัยวะ5ส่วนนี้จรดกับพื้นแล้วกราบทั้งหมด3ครั้งแล้วก็เป็นการกราบแบบแบมืออันนี้เรียกว่าการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ มาดูมาฝึกกันนะคะ การกราบมี3จังหวะนะคะถ้าเตรียมผู้ชายอันนี้จำได้ไหมว่าแบบทดสอบ นักเรียนเคยทำมาแล้ว ผู้ชายนั่งคุกเข่าในท่าเทพบุตรส่วนผู้หญิงนั่งคุกเข่าในท่าเทพธิดานี่คือลักษณะการนั่งท่าเทพบุตรนะคะเท้าจะตั้ง และเราผู้ชายก็จะนั่งบน ส้นเท้าส่วนผู้หญิงท่าเทพธิดา ปลายเท้าจะ แบนราบไปกับพื้นอันนี้คือเรียกว่า ท่านั่งแบบเทพธิดานี่คือท่าเตรียมจังหวะที่1นะคะอัญชลีคือการประนมมือไหว้ระหว่างอก นิ้วแนบชิดติดกันแขนแนบลำตัวนักเรียนลองฝึกทำไปด้วยนะคะ จังหวะที่2เรียกว่าวันทาวันทาคือการไหว้ยกมือประนมขึ้นปลายนิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้จรดที่หน้าผากพร้อมก้มศีรษะลงจะเห็นได้ว่าถ้าไหว้พระก็คือนิ้วหัวแม่มืออยู่หว่างคิ้วใช่ไหม ต่อไปจังหวะที่3เรียกว่าอภิวาทเรียกว่าการกราบมือทั้งสองคว่ำลงกับพื้นก้มให้หน้าผากจรดพื้นผู้ชายวางแขนราบกับพื้นให้ศอกต่อเข่าผู้ชายศอกต่อเข่านะคะ ผู้หญิงวางแขนราบกับพื้นเช่นเดียวกันแต่ให้ศอกค่อมเข่านี่คือความแตกต่างระหว่างการกราบ ของผู้ชายกับของผู้หญิงผู้ชาย ศอกจะต่อเข่าแต่ผู้หญิงศอกจะค่อมเข่านะคะ ทีนี้เราลองมาชมวิดีทัศน์นะคะการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์กันดีกว่า
การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์เป็นการใช้อวัยวะทั้งห้าของร่างกายสัมผัสกับพื้น คือหน้าผาก ซึ่งเป็นตัวแทนส่วนบน มือและข้อศอกทั้งสองเป็นตัวแทนส่วนกลาง เข่าทั้งสองเป็นตัวแทนส่วนล่าง ชายนั่งคุกเข่า ปลายเท้าตั้ง ตัวตรง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า เข่าทั้งสองห่างกันพอประมาณ มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง นิ้วชิดกัน หญิง นั่งคุกเข่า ปลายเท้าราบ ตัวตรง เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง นิ้วชิดกัน การกราบแบ่งเป็น3จังหวะ จังหวะที่1ยกมือขึ้นในท่าประนมมือ จังหวะที่2ยกมือขึ้นไหว้ พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดวางคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก จังหวะที่3ทอดมือทั้งสองลงพร้อมกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้างราบกับพื้น พร้อมกับค้อมตัวลงให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือทั้งสอง ชาย ศอกทั้งสองข้างต่อจากเข่าราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง หญิง ศอกทั้งสองข้างคร่อมเข่าเล็กน้อย ราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง ทำ3จังหวะให้ครบ3ครั้ง และยกมือขึ้นไหว้ในท่าไหว้พระ ปล่อยมือลงวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองในท่าเตรียมกราบ จากนั้นเปลี่ยนอิริยาบถตามความเหมาะสม
นักเรียนก็ชมวิดีทัศน์การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ คือการกราบพระนักเรียนก็ลองฝึกดูนะลูกคลิปวิดีโออาจจะมีการสะดุดเล็กน้อยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยขอโทษด้วย ถ้านักเรียนอยากดูที่ไม่สะดุดก็ลองไปหาดูใน YouTube มีนะคะ มีให้เรียนลองฝึกดูนะลูก ต่อไปเป็นการกราบผู้ใหญ่นะคะ ที่ลักษณะการกราบผู้ใหญ่ ลักษณะเป็นลักษณะการ ปฏิบัติของชายและหญิงเหมือนกัน คือผู้หญิงกับผู้ชายจะนั่งเหมือนกัน คือนั่งพับเพียบทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองค่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียวนะคะ มือประนมตั้งกับพื้นไม่แบมือนะ ไม่แบมือ ค้อมตัวลงให้หน้าผากแตะส่วนบนของมือที่ประนมในขณะที่กราบ ไม่ต้องกระดกนิ้วมือขึ้นมารับหน้าผากนะคะ แล้วก็กราบเพียงแค่ครั้งเดียว อย่าลืมว่าไม่ต้องแบมือนะคะเรามาดู คลิปวิดีโอการกราบผู้ใหญ่
การกราบผู้มีพระคุณ ผู้มีอายุมาก และผู้ที่เราเคารพนับถือ ผู้กราบทั้งชายและหญิง นั่งพับเพียบ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองคร่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว มือประนมตั้งกับพื้น ค้อมตัวลงให้สันจมูกแตะส่วนบนของมือที่ประนม ในขณะกราบ ไม่กระดกนิ้วมือขึ้นรับหน้าผาก กราบเพียงครั้งเดียวไม่แบมือ
เห็นไหมว่าการกราบผู้ใหญ่นั้นนะคะ จะเป็นกราบแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่แบมือนะคะ สรุปได้ว่าการกราบจะมี2แบบก็คือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์กับการกราบผู้ใหญ่ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์คือกราบพระนั่นเองนะคะ ดังนั้นสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมก็คือให้เรียนไปฝึกนะคะ ทบทวนกลับไปดูวิดีโออีกรอบนึงแล้วก็ฝึกการกราบทั้ง2อย่าง คือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ก็คือกราบพระ แล้วก็การกราบผู้ใหญ่นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมฝึกการกราบนะลูก สวัสดีค่ะ